ก็ต้องสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว HGM นะสำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าลายเกหรือว่าเกมเศรษฐีแล้วเกมเกลือๆที่หลายคนเนี่ย ชอบเล่นกันนะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันอังคารวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิบนะครับก็เป็นอีเวนท์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่คือเวนจี้เอง อย่างที่ผมได้พูดไปในไลฟ์นะครับก็คือ ไลฟ์ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าเว้นเนี่ยเว้นหน้าเนี่ยอาจจะเป็นจี้ฮาโลวีนและเว้นต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นอมดาวนะฮะแล้วทีเนี้ยเกมนะครับก็ได้อัปเดตเว้นจี้เป็นฮาโลวีนจริงๆนะครับส่วนอมดาวเนี่ยจะมาจริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเราต้องรอดูกันอีกทีเพราะว่าอีเวนต์ปาร์ตี้ฮาโลวีนนะครับเออเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะมันว่ามันถึงวันที่อะไรถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับก็คือ ถึงวันศุกร์นี้ปกติอมดาวมันจะมาช่วงวันพุธพฤหัสมากกว่านะครับแต่วันศุกร์ก็มีโอกาสมานะ อ่านะครับการที่อัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนเข้ามานะครับในรอบนี้ก็คือหนึ่งนะครับนอกจากจะเป็นจี้ที่มันน่าสะสมเพราะว่ามันเป็นฮาโลวีนใช่ไหมสองนะครับก็เป็นจี้ที่มันสามารถเอ่อใช้งานได้ทันทีนะเออใช้งานได้แบบ ค่อนข้างดีเลยครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าว่ามีจี้อะไรบ้าง หนึ่งนะครับเป็นหุ่นยนต์หมัดหุ่นไล่กานะสองนะครับเป็นมอนเตอร์ฟักทองเดี๋ยว เพื่อนผมคอแห้ง โอเคครับกลับมาแล้ว สามนะครับจะเป็นหมวกหุ่นไล่กานะเมื่อกี้นี่คือกินน้ำนิดนึงนะคอแห้ง สี่นะครับเป็นโดนอ่าโดโลราชาที่อยู่ในเทศนะครับห้าเป็นมอนเตอร์สีส้มนะครับหกเป็นแพ็กพิทักษ์ดับเบิลวิงนะครับเจ็ดแพนบอร์ดแล้วก็แปดเป็นหมีราชาโจรสลัดนะฮะวัตถุดิบให้ตามหานะครับก็จะเป็น A สองอันนะครับ A เนี่ยจะเป็นเครื่องดื่มต้อนรับซุปฮาโลวีนแล้วก็ A บวกนะครับจะเป็นโทรโข่งนะครับนำมาแลกเป็น S หนึ่งชิ้น เก็บสะสม S นะครับสองชิ้นจะแลกเป็นหมีราชาโจรสลัดได้ที่เหลือนะครับสี่ชิ้นขึ้นไปเนี่ยก็จะแลกเป็นอ่าหมวกหุ่นไล่กาโดโลราชาที่ถูกในเทศนะครับมอนเตอร์สีส้มแพพิทักษ์ดับเบิลวิงส่วนห้าชิ้นขึ้นไปจะแลกเป็นหุ่นอ่าหุ่นยนต์หมัดหุ่นไล่กาแล้วก็มอนเตอร์ฟักทองนะครับผมไปดูมาแล้ว skill นะครับก็บวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มมาอ่าประมาณหลายจี้อยู่นะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็มีจี้ที่แบบว่าไม่ได้บวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มก็คือจี้นี้นะหุ่นยนต์หมัดหุ่นไล่กานะครับเพื่อนๆมันเป็นเปอร์เซ็นต์หกสิบเจ็ดสิบเหมือนแบบว่าของธรรมดาเลยนะครับผมก็คิดว่าไม่น่าแลกเท่าไหร่นะ แล้วก็อีเวนต์พิเศษนะครับถ้าเราเป็นเจ้าของสามจี้นี้ครับก็จะมานำมาแลกเป็นแสงฟรีได้ครับแลกแล้วไม่หายนะ และต่อมาครับสุขสันต์รับฮาโลวีนนะครับเล่นนะครับหรือว่าอะไรวะเนี่ยอย่าพลาด มันเก็บสะสมของซองจดหมายครับจะนำมาแลกเป็นลูกเต๋าฟักทองได้ลูกเต๋าฟักทองนะครับก็นำมาสะสมได้ครับผมไม่รู้ว่าเกรดเต่าแล้วก็คู่ขี้เนี่ย มันจะบวกแบบว่า เยอะหรือเปล่านะครับแต่เราต้องมาดูกันอีกทีนะ กิจกรรมการเล่นครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ห้านะครับเป็นสามสิบเพชรต่อวันนะแล้วก็เป็นสิบครั้งนะครับเป็นลาย triple tourism โอ้โหสิบครั้งเลยเหรอเอ้ยแต่ก็ของรางวัลคุ้มอยู่นะสิบครั้งเป็นแสงมาอัปเกรดเป็น S บวกเจ็ดนะครับใครที่แสงน้อยๆหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ผมว่า น่าเล่นอยู่นะครับสิบครั้งนะ อ่ะสุ่มไปก่อนโอ้โหมาถึงก็มาเลยว่ะมาถึงก็มาล่อเลย น่าจะเป็นรางวัลเข้าร่วมนะครับก็โอ้อันนี้เป็นเพชรจากปอนมิ้นขอบคุณปอนมิ้นนะฮะ เอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับลูกบาศก์มาแป๊บนึง รับลูกบาศก์ครอบครัวมาหมุนไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันหมุนนานนะประมาณนาทีหนึ่งเนี่ย ไหนเอ่ย ตอนนี้ผ่านอาบัตรผ่านพาร์ทผมเนี่ยก็ยังดันไม่ตันนะครับเพื่อนๆดันตันเนี่ยน่าจะหาเพชรได้ประมาณเอ่อหลายอยู่นะ <laughs> ใช้คำว่าหลายอยู่ประมาณเอ่อ เท่าไหร่วะกะเอา กะว่าน่าจะประมาณ สี่ห้าพันได้อยู่ครับเวนี้ ไปดู rate การสุ่มมันก่อนนะ A บวกครับ หนึ่งจุดห้า ครับอ่า rate ออกค่อนข้างดีอยู่นะแล้วก็ A นะครับ สองจุดสาม นะครับเป็นซุปนะเครื่องดื่ม สองจุดเก้า ครับซุปนี่น่าจะออกยากผมว่านะเออ คือส่วนใหญ่อะส่วนส่วนใหญ่แบบเว้นที่ผมทำเนี่ยมันชอบล็อก A ไว้เพื่อนๆ ไอ ดี ผมนะผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่า ไอ ดี เพื่อนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมันจะล็อก A หรือเปล่านะครับ อืม ก็เดี๋ยวลองสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับจากของดองก่อนนะเพราะว่าเพชรผมมีน้อยนะอาจจะ save เพชรนะครับเพราะว่าจี้ในอีเวนต์เนี่ยผมก็มีค่อนข้างเยอะแล้วแต่ก็อยากได้โดโล่ที่ถูกเนเทศอยู่นะเออ เดี๋ยวเราค่อยตามหาแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมี ไอ ดี สุ่มในไลฟ์หรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามรับชมแล้วกันเนาะอาจจะมีแบบ ไอ ดี จากทางบ้านมาสุ่มให้ดูกันเนะ โอเค คือแบบผมเพิ่งตื่นนะเพื่อนคออาจจะแห้งนิดนึงนะเสียงอาจจะแปลกๆนิดนึง คอแห้งจัดเลยอะเออ ผมกินน้ำไปแล้วนะแต่รู้สึกว่ายังคอแห้งอยู่นะฮะ น่าจะแบบว่าตอนนอนเนี่ยกินน้ำน้อยเกินไปนะ อ่ะเปิดไปก่อนนะของดองต่างๆนะ อืม แต่รอดูว่า rate การสุ่มอ่ะผมจะปิดน้อยหรือเปล่านะเพราะว่า เว้นต่างๆที่ผมทำเนี่ยก็คือ เว้นจี้อ่ะส่วนใหญ่มันจะอวยผมเว้ยเว้นการ์ดถามว่าอวยไหมก็เว้นก่อนโดนไปเกือบสองหมื่นนะครับก็ไม่น่าจะอวยเท่าไหร่นะเออ แต่เว้นจี้นี่คือแบบ ผมสุ่มแล้วรู้สึก สบายใจกว่าเห็นไหมออกรัวๆเลย <laughs> ออกของ rate ที่มันออกง่ายไง rate ที่มันออกยากคือไม่ออกครับ A บวกกับซุปนะเอ A บวกกับอะไรนะ มันคืออะไรวะ อีกอันหนึ่ง อันที่ผมสุ่มเมื่อกี้ได้น่าจะเป็นถ้วยหรือซุปวะ มันคล้ายๆกันอะ ของดองหมดหรือยังเนี่ย ก็เดี๋ยวจะลอง rate สุ่มให้ดูกันด้วยนะครับเพื่อนๆเวันนี้ว่ามันน่าทำหรือเปล่าเปิดรูปบาทครอบครัวก่อน นี่นะครับอย่างที่ผมได้พูดไปก็คือการันตีสองร้อยเพชรนะครับใครที่มีครอบครัวเลเวลเก้าหรือเลเวลสิบเนี่ยก็สามารถแบบว่า หาเพชรได้อาทิตย์หนึ่งอ่ะ ขั้นต่ำเนี่ยห้าร้อยชัวร์ๆครับเพราะเราจะได้จากลูกบาศก์ เอ้ยได้จากรางวัลการ login ครอบครัวด้วยนะครับ rate การสุ่ม ซุปฮาโลวีน สองจุดสาม เครื่องดื่มต้อนรับเมื่อกี้ผมได้อะไรวะเนี่ยซุปหรือว่าเครื่องดื่มวะ มันคืออะไรขออนุญาตดูไปนึง อ๋อเครื่องดื่มซุปนี่คืออันนี้ครับเพื่อนๆ โอ้ยแล้วก็โอ้ยมีจี้เก่าๆด้วย เฮ้ย อันนี้ถือว่าดีสายสะสมเนี่ยผมว่าน่าจะชอบครับวันนี้ผมก็ชอบนะเพื่อนๆดูดิผมไม่มีผ้าคลุมนะครับเรทการสุ่มออกผ้าคลุมเท่าไหร่วะเราไปลุ้นกัน ผมว่าผมต้องทำเว้นเพื่อที่จะหาสะสมแล้วแหละ อ่าผ้าคลุมนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรองเท้าเนี่ยยี่สิบห้านะที่เหลือเนี่ยก็ทะลุโขงยี่สิบนะครับบวกเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะตั๋วบินยี่สิบห้าครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าน่าจะออกอยู่แหละ ลูกบาศก์อะไรเนี่ยของขวัญลิงฮาโลวีน <laughs> ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ลูกบาศก์พันกินให้เพชร เออแต่ละอันนะครับมันมีอะไรมาขายบ้างวะ ดูสิ อ๋อ ลูกบาศก์ลิงอันนี้เดี๋ยวผมรีวิวที่หลังแล้วกันนะครับเพื่อนๆลูกบาศก์ลิงนะ แล้วก็ เอ้ยกล่องจี้เหรอเอ้ยมีจี้ใหม่ขายด้วยเหรอถามจริงเอาจี้ใหม่มาขายอย่างนี้เหรอ <laughs> เออดีดีดีเอาจี้ใหม่มาขายอย่างนี้เลยครับก็ใครที่ทำเว้นก็ทำไปนะส่วนผมก็จะขายจี้ใหม่อะไรประมาณนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้ามันเป็นแพ็กการ์ด อ๋อลุ้นฮาโลวีนเอสบวกผมตกใจ จี้ดิไม่ใช่แพ็กการ์ดนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะลองดู rate ให้ดูกันนะครับ ไปมาครับ ลองห้าร้อยเพชรก่อนละกันนะเพื่อนๆถ้าห้าร้อยเพชรออกดีเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปทำกันนะ ถ้าไม่ออกผมก็ น่าจะต้องหาซุปอ่ะเพื่อนผมอยากได้ซุปมากเลยอ่ะเพื่อที่จะหาไอ้ผ้าคลุมอ่ะ เฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะมาสองอันอย่างนี้ ซุปขอซุปหน่อย โอ้โหนี่ไงมามาแล้วหนึ่งเนี้ย ถ้าเป็นนี้ผมทำผมจะเอาจี้อะไรดีวะเออผมก็นึกไม่ออกผมจะเอาจี้อะไร มาครับเพื่อนซุปมาแล้วนะครับเฮ้ย โอ้โห my god อย่างนี้เรียกว่าล่อเต็มตีนครับเราต้องจัดแล้วว่าอย่างนี้เกมสนองเราก็เสนอฮะมาดูกันนะเพื่อนๆว่าอีเวนต์นี้ผมจะปิดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มในไลฟ์ด้วยถ้าผมไม่ปิดในคลิปนี้นะครับมีอยู่ สองพัน เนี่ยถ้าปิดได้อะโคตรโหดเออ ถ้าผมปิดได้นี่คือโหดมากเลยนะ เราจะไปดูกันในคลิปกันอีกอ่าในไลฟ์กันอีกด้วยนะไม่ใช่ในคลิปดิ ก็เดี๋ยวผมจะหาเพชรจาก Premium Pass นะครับเพิ่งเติมไปเนี่ย เฮ้ยเอผมมาอีกแล้ว เฮ้ยซุปโอเคซุปมารัวๆครับ อยากได้ซุปนะฮะ เราเออซุปมารัว ชอบชอบชอบมาอีกมาอีก rate สุ่มนี่จะ peak หรือเปล่านะเพื่อน อ่ะครับคะแนนลักตี้ <laughs> ลักตี้ลักตี้บ้าอะไรลักกี้เนี่ย แม่งมันจะเต็มสิบก็ไม่เต็มเพื่อนดูดิมันคาไว้ที่ตรงเนี้ยเห็นไหม คือแบบติ่งหนึ่งอ่ะเอ้ยเราได้ถ้วยมาอีกแล้ว โอเคนะครับวัตถุดิบมาเยอะนะครับเราจะไม่ต้องเติมหานะ ขอพักเติมเลยเถอะเออเติมเพชรพอนะอย่าให้เติมจี้เลย เดี๋ยวเราจะไปรีวิวลูกบาศก์ลิงพรุ่งนี้กันนะครับเพื่อนก็ฝากคลิปอ่ารีวิวลูกบาศก์ลิงพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่า ปึ๊บโอ้โห หุ่นยนต์หมัดว่ะมีคนเอาหุ่นยนต์หมัดหุ่นไล่กาว่ะเพื่อนๆ ผมมีแล้วไงหุ่นยนต์หมัดนะครับก็เลยแบบไม่ได้เอานะ หรือว่ามันเป็นมันมันเป็น skill เดียวกันเปล่าวะเพื่อน เนี่ยเลยผมดูผิดวะเออขออนุญาตเป็นนะ เรื่องหน้าหลังอ้าว skill เดียวกันนะ ไม่ผมแบบว่าไม่ได้มองผิดนะครับเดี๋ยวหนึ่งพันเพชรปิดได้เนี่ยโคตรเก่งเลยอะ ปิดสองพันเพชรอะในราคา จี้แบบว่าใช้ เอส สี่ จี้ปิดสองพันเพชรอะไรเงี้ยโคตรอวย ถ้าปิดได้นะ ได้หรือเปล่าจะปิดได้ไหม ปึ๊บโอ้โหมาเวทบอล ขอซุปอีกได้ไหม ซุปแบบเบิ่มๆอ่ะขอซุปแบบเบิ่มๆอ่ะ โอ้ไม่มีเลย ฝังแค่ซุปนะครับตอนนี้ เออ ขอซุปครบอ่ะจบเลยโอ้โหไม่มาเลยเพื่อนหรือว่ามาล่อผมวะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วโอเคซุปมานะฮะ สวยสวยสวย ดูสิ ตอนนี้ A นะครับมีห้า A บวกมีสามนะครับซุปมีห้านะครับเราได้ได้สอง G แล้วอ่ะผมอยากแลกแค่แบบว่า ห้า G ทีเดียวอ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกแล้วกันนะครับกับลูกบาศก์ลิงนะ ตามหาเอ่อ ค่อยรู้แล้วกันเวนี้เราก็ลุ้นเป็นแบบว่าเป็นสตอจะเรียกว่าไม่ไม่ใช่ story ดิผมไม่ได้ทำเกมทำเรื่อง เป็น อี พี ไปนะเออเป็น อี พี ไป จะเรียก อี พี ไม่ใช่ผมไม่ได้ทำ อี พี ต้องเรียกว่าอะไรดีเป็นคลิปไปแล้วกัน <laughs> ง่ายดีเงี้ยไม่เหมือนใคร เออสุ่มสุ่มสุ่มเป็นคลิปไป เฮ้ยเอบวกมา คือเดี๋ยว Planet Port Planet Coaster นะ Potter อะไรอีกล่ะนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำที่หลังจาก เกมเศรษฐีนะครับ ตอนนี้ก็คือแบบ หาจังหวะที่อากาศมันดีๆครับเพื่อนบ้านผมตอนนี้ก็กลับมาแบบเหมือนจะกลับมาร้อนนะเอามามาอ้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ มีลมเย็นอยู่นะครับเพื่อน ก็ไม่ได้แย่มากนะครับแต่ก็ไม่ได้ดีมากเหมือนกันโอ้โหถ้วยมาสอง ก็ดีนะครับวัตถุดิบมาเยอะก็ดีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะได้ครบไวครับเพื่อน สองพันปิดจี้หนึ่งนะเพื่อนก็ปิดจี้เอ่อ จี้แรกอะไอ้เจ้าหมีนั่นอะอ่ะผมหมุนไปเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมเอาเพชรอ่าลงหลีเอานะครับในโทรศัพท์นะ ปั่นหลีกทำเคสก่อนนะครับก็ เดี๋ยวจะทำ combo เพชรนะครับ เราน่าจะหาเพชรได้ประมาณ สองถึงสามพัน นะครับ ภายในประมาณ สอง วันนะเพื่อนอาจจะหาได้ประมาณ สองพัน นะครับ คิดว่านะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเพื่อน ก็ตอนนี้แลกได้ประมาณ สอง จีครับเพื่อน แล้วก็แลก จี เอส ได้ประมาณเอ่อสาม จีแล้วครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ สามพัน นะครับ ได้ไอ้สองพันดิ ได้ประมาณเอ่อ S สองชิ้นนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแลกน่ะก็จะเป็นโดโลนะครับหนึ่งชิ้นแล้วเล็งไว้แพพิทักษ์ดับเบิลวิงเนี่ยผมไม่มีนะครับ ก็อาจจะเล็งไว้เหมือนกันนะครับสองจีนี้นะครับ เราค่อยมาดูกันว่าผมจะปิดเท่าไหร่นะฮะส่วนคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ เอ่อถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กันได้ง่าย ที่สำคัญเพื่อนๆปิดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ได้ครับเกลือหรือเปล่าวันนี้ผมเนี่ยก็ยังตอบไม่ได้ว่าผมเกลือหรือเปล่านะฮะแต่เราต้องไปสุ่มให้มันปิดอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเค เดี๋ยวขอตัวไปหาเพชรเพิ่มก่อนแล้วครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีไม่เกลือกันนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายนะครับ